Z T V.
สำหรับบูธรถยนต์ มิตซูบิชิ นะครับมอเตอร์สปีนี้นะครับเราก็มีไฮไลท์นะครับมาจัดแสดงด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น เริ่มแต่รุ่นแรกเป็น Mitsubishi Xpander ในรุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็เป็นรถ crossover ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยว เหมาะสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้า พร้อมกับล้อแม็กอัลลอยวิวขนาด สิบหก นิ้วนะครับดีไซน์ใหม่ ซึ่งก็มี สอง รุ่นย่อยด้วยกันตัว จี แอล เอส Limited และก็ในรุ่น จี ที นะครับรุ่นที่ สอง เป็น Mitsubishi Pajero Sport จี ที Plus ใหม่ Plus ทางเลือกใหม่ให้ชีวิตเหนือระดับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับจาก Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งก็ได้ทำการอัปเกรดในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมเข้าไป อาทิเช่น ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบแฮนด์ฟรีแล้วก็ภายในมีหน้าจอขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับพร้อมกับรีโมทคอนโทรลหูฟังอินฟราเรดให้ความบันเทิงสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็มาดูกันในรุ่นที่ สาม ครับ ก็เป็น Pajero Sport ตัว Elite Edition ก็มาพร้อมกับแนวคิด The Masterpiece โดดเด่นตั้งแต่ดีไซน์การตกแต่งภายนอกที่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าล้อแม็กก็จะเป็นสีดำสร้างความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไฮไลท์เลยครับอยู่ที่ด้านในก็จะเป็นเบาะนั่งสีน้ำตาลหุ้มด้วยวัสดุพิเศษโคเล่โมดูเล่ซึ่งช่วยสะท้อนรังสีความร้อนจากแสงแดดทำให้จอดตากแดดเข้าไปนั่งได้เลยไม่ร้อน เป็น สาม ไฮไลท์ของเราในงาน แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นก็สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ซื้อรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นทุกคันก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นรับเงินช่วยผ่อนจาก Mitsubishi Motors ภายใต้แคมเปญ Super Surprise Mitsubishi ผ่อนให้เลยสำหรับลูกค้านะครับที่ทำการจองและซื้อรถตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านถ้ามีโอกาสอยากให้แวะมาที่บูธ Mitsubishi Motors ที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ ที่ไบเทคบางนาแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ